ไอ้มะขามนอกเขตห้ามลงจากกรง เล่นได้แค่ต้นไม้อย่าอย่าลงจากกรง เข้าใจไหม อย่าเนียน เข้ากรงมาลูกเข้ากรงแล้ว มะขามเข้ากรง มะขามเข้ากรง มาเข้ากรงเข้ากรงก่อน ดีมาก อืมดีมาก